มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มรับไม่ได้ซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้ง ห้า บาท ขายแบบนี้กะเอารวยเลยใช่ไหม เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจอย่างมากนะคะ เมื่อในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง เป็นคลิปการไปซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งร้านหนึ่งจำนวนหนึ่งไม้ ข้าวเหนียวหนึ่งถุง ในราคา ห้า บาท แต่ของที่ได้รับกลับทำเอาพูดไม่ออกค่ะ ซึ่งในคลิปจะเห็นได้ว่าหมูหนึ่งไม้มีขนาดเล็กไม่พอนะคะ ข้าวเหนียวหนึ่งถุง ก็ขนาดจุ๋มจิ๋มมาก ใหญ่ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของฝ่ามือด้วยซ้ำค่ะ แถมมองข้างๆยังบางเฉียบอีกด้วยนะคะ โดยผู้โพสต์นะคะยังบ่นในคลิป กะว่ารวยเลยเหรอ ห่อละ ห้า บาท พี่ดูข้าวเหนียวมันดี ทั้งนี้นะคะ หลังจากคลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ได้รับความสนใจอย่างมากค่ะ ซึ่งทางด้านชาวเน็ตก็เห็นเรื่องนี้ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เจอแบบนี้ก็เกินไปหน่อย เสียดาย ถุงข้าวเหนียวมากจริงๆ แต่มีบางส่วนบอกว่ายุคนี้อะไรก็แพงเป็นเรื่องปกติค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ